สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Money Tales รายการเล่าเรื่องหุ้นและการเงินให้น่าสนใจเหมือนนิทาน แต่เป็นเรื่องจริงที่มีผลต่อเงินในกระเป๋า วันนี้ผมนนท์อยู่กับทุกคนครับ
และดิฉันพลอยค่ะ วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกหุ้นเล็ก ที่เพิ่ง ไอ พี โอ แต่กำลังถูกจับตา SKBL หุ้นก่อสร้างจากฮ่องกงที่หลายคนสงสัยว่าจะรอดหรือร่วงท่ามกลางกระแสโลกที่ผันผวน
SKBL ทำธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง โดยเฉพาะงานโครงการสาธารณะในฮ่องกง ไม่ว่าจะเป็นถนน ท่อระบายน้ำ หรือโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ รายได้หลักคือค่ารับเหมาก่อสร้าง และก็เพิ่งเข้าตลาดหุ้นได้ไม่นาน ทำให้ราคาหุ้นยังแกว่งแรงอยู่
แปลว่าตอนนี้เขายังเล็กมากใช่ไหม แบบถ้าได้งานเพิ่มก็ดูดีขึ้น แต่ถ้างบประมาณรัฐหดหายก็แย่ได้เลยนะ
ถูกต้องครับ ความเสี่ยงของบริษัทเล็กคือไม่ค่อยมี buffer ต้นทุนบานทีหนึ่งก็เจ็บหนัก
งั้นเรามาดูด้านบวกบ้าง SKBL มีโอกาสเติบโตจากอะไร
หนึ่งคือ รัฐบาลฮ่องกงยังต้องลงทุนโครงสร้างพื้นฐานต่อเนื่อง แม้เศรษฐกิจจะเปราะบาง แต่โครงการสาธารณะบางอย่างต้องทำต่อ สอง ถ้า SKBL บริหารงานดี และขยายไปงานเอกชน หรือ JV กับรายใหญ่ได้ ก็จะเพิ่มรายได้และความน่าเชื่อถือ
แสดงว่าเป็นหุ้นที่ต้องลุ้น เหมือนเด็กใหม่เข้าตลาด ถ้าโชว์ฟอร์มได้ดีนักลงทุนก็เชียร์ต่อ
เสี่ยงหลักเลยคือ ต้นทุนวัสดุก่อสร้าง เช่นเหล็ก อลูมิเนียม ถ้าราคาโลกพุ่งขึ้น margin จะถูกบีบ เพราะสัญญาไม่ได้ปรับราคาได้ทุกครั้ง
นี่แหละที่โยงกับทรัมป์ สองจุดศูนย์ ใช่ไหม ถ้านโยบายการค้าของทรัมป์กลับมาแบบภาษีนำเข้ารัวๆ ราคาวัสดุก่อสร้างก็จะขึ้นทันที
ใช่เลยครับ แม้ SKBL จะไม่ได้อยู่สหรัฐ แต่ supply chain มันเชื่อมกันหมด โลหะขึ้นที่อเมริกา ขึ้นทั้งโลก SKBL โดนไปเต็มๆ
แล้วถ้าเจอสงคราม เช่น ตะวันออกกลางหรือจีนไต้หวัน ความตึงเครียดก็ยิ่งทำให้พลังงานและวัสดุแพงขึ้นอีก กดต้นทุนบาน
โอกาสหรือกับดัก
ฟังดูแล้ว SKBL คือหุ้นเล็กเสี่ยงแรง แต่ก็อาจมีเซอร์ไพรส์ถ้าได้backlog โครงการใหม่ๆ
ถูกต้องครับ มันเหมือนดาบสองคม ถ้าโชคดีชนะงานใหญ่ หุ้นก็พุ่งแรง แต่ถ้าต้นทุนก่อสร้างพุ่ง แพ้ประมูลหรือสภาพคล่องฝืด ก็เจ็บหนัก
สรุปสำหรับนักลงทุน SKBL เหมาะกับคนที่รับความเสี่ยงได้สูง และพร้อมตามข่าววัสดุก่อสร้าง การค้าระดับโลกตลอดเวลา
เพราะฉะนั้นถ้าคุณกำลังมองหาหุ้นเล็กที่ซ่อนโอกาสแต่แฝงพายุ SKBL อาจเป็น case study ที่น่าสนใจ
แต่ถ้าใจไม่แข็งพออาจจะถอยห่าง แล้วไปหาหุ้นที่พื้นฐานมั่นคงกว่านี้ก่อน
นี่คือ Money Tales แล้วเจอกันตอนหน้ากับเรื่องเล่าหุ้นที่จะทำให้คุณเข้าใจเกมการเงินแบบสนุกและได้สาระ
กับหุ้นและโลกที่คุณต้องเข้าใจก่อนลงทุน สวัสดีค่ะ